วันนี้ได้ตะเกียบเก่ามาอันหนึ่ง ก็จะมาลองทำเป็นตะเกียบหัวสิงโต วัสดุที่เราใช้ก็จะมีตะเกียบเก่านะ แล้วก็จะมีเชือก8เส้น เชือกนี้ก็ความยาวประมาณ2ไม้บรรทัด8เส้น แล้วก็มาแบ่งข้างละ4เส้น1 2 3 4ข้างนี้ก็1 2 3 4 4เท่ากัน แล้วก็ เชือกนี้ ลอยเข้ามาอย่างนี้ อีกชุดหนึ่งก็4เส้นนะ ลอยเข้ามาตรงนี้ เรามี อันนี้ด้วย มีกาวลาเท็กซ์ด้วย กาวลาเท็กซ์มาป้ายหน่อยๆนะ ทีนี้ก็ ถักขึ้นไป 1 2 3 4ก็จะทำ Lion chopstick นะ Lion chopstick ตะเกียบหัวสิงโต ก็ดึงให้แน่น ไม่ต้องแน่นมาก อันนี้ก็เสร็จแล้วทีนี้ เราก็จะมีเชือก นี่นะสั้นๆนี่ ความยาวนี่ก็ประมาณเนี่ย ประมาณ 3-4 เซนเนี่ย 3-4 เซนอันนี้ทำ ขนหน้านะขนหน้า หัวสิงโตเราก็มาแบ่ง เชือกนี้ออกมาเป็น2ข้างนึงก็2เราจะใส่ไขว้ลงมาอย่างนี้ ใส่ไขว้ลงมา ใส่ลงมาอย่างนี้ นะ ใส่ลงมาอย่างนี้แล้วก็ ใช้มือนี้ จับไว้ ใช้มือนี้จับไว้ทีนี้ก็ มาใส่กาวใส่กาวไปหน่อย ใส่กาวไปหน่อยแล้วก็ถักขึ้นมา ชึบ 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 ก็ดึง นะ ดึงแน่นพอประมาณ เสร็จแล้วตอนนี้เราก็มาใส่ขนนะ ขนหน้า หัวสิงโตเนี่ยนะแล้วก็มาใส่กาวก่อนนะใส่กาว ปลายกาวไปบางๆแล้วก็ เชือกเนี่ยเชือกความยาวประมาณ 3-4 เซนเนี่ยก็ แปะลงไป แปะลงไปตรงนี้ แปะลงไปเสร็จแล้วก็ ถักทับนะ มาดูซิว่าจะออกมาเป็นหัวสิงโตหรือเปล่า ทำเป็นหน้าเนี่ยหน้าสิงโตนะ จะออกเป็นหน้าสิงโตไม่ถึงกับหัวนะเพราะจะเอาเฉพาะด้านหน้าออกมาเลย ดึงทีละเส้น ทีละเส้นก็จะได้แน่น เสร็จแล้วทีนี้ ก็จะมาใส่ขนหน้า อีกนะเราจะแบ่งเชือกตรงนี้ เราจะใส่ลงมานี้ใส่ไขว้ลงมานี้ ก็มาใส่กาวก่อน ใส่กาวแปะลงไปแล้วก็ ใส่เชือกลงไปเลย ทีนี้ก็ ขั้นสุดท้ายแล้วนะเราบีบลงไป ใช้ดึงกันนะ ใช้ดึงนี่ใช้มือนี่ดึงออกมา ดึงลงมา ให้เหลือประมาณนี้ แล้วก็มาใส่กาว ทีนี้ก็ถักทับลงไป อันนี้ก็ขั้นสุดท้ายแล้วนะ ขั้นสุดท้ายนะ ตรงนี้ ตรงหัวนี่ ก็จะใส่ขนเข้าไปด้วยนะ ขนหัวสิงโต เราดึงเชือกนี้ขึ้นมานะ ก็มาใส่กาวหน่อยๆแล้วก็ ใส่ เชือกนี้เข้าไปตรงนี้ทีนี้ก็มาดึง ตรงนี้เข้าไป ดึงแต่ละข้างให้แน่น ก็นี่นะ เห็นไหม อันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปากนะ ตรงนี้เป็นจมูกนะ จมูกสิงโตเราก็จะใส่ตาเข้าไป ใส่ตาเข้าไปสองที่เนี่ย ก่อนเดี๋ยวเรามาดึงให้แน่นก่อน ทีนี้เราก็จะมาตัดเชือกนะตัดเชือก ตรงคนหัวนี้แล้วก็ จะไม่ไว้ยาวแล้ว ก็เอาประมาณนี้ อันนี้เราใช้สามเส้นนะใช้เชือก3เส้นตรงนี้3เส้นนี้จะทำหูสิงโตแล้วก็ ตัดประมาณนี้ ตรงนี้ก็1 2 3 3เส้น มาวัดดูว่าเท่ากันไหม ก็ตัดประมาณเท่ากันก็ตรงนี้ เสร็จแล้วนะได้หูสิงโต ไอ้ตรงนี้เราก็มาตัด ขนหน้านี้ ขนหน้านี้ก็ประมาณนี้ ก็ได้ประมาณนี้ ข้างหลังนี้เราก็ตัด ยาวหน่อย ตัดประมาณนี้ นี่ก็เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาตีเชือกนะ เราจะมาตีเชือกให้เป็นเส้นเล็กๆตรงหูนี่เราจะใช้กาวทาหน่อยนะ ไอ้พวกขนหน้านี่ ก็จะไม่ใช้กาวนะ แต่จะตีให้เป็นเส้นเล็กๆแค่นั้นเองนะ นี่จะเอามาเส้นนี้ ขนาดนี้ เสร็จแล้วเรามาลองใส่ตาดูสิ เราจะใส่ตาเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ สองที่ ใช้เข็มนะใช้เข็มแทงไป แล้วก็ มันมีตาสีดำอยู่แล้ว ก็ แทงอีกรอบหนึ่ง ปักลงไป ตรงนี้ เดี๋ยวจะใส่ยากนะ ก็ได้ประมาณนี้ ใส่เข้าไปประมาณนี้แล้วก็ ทีนี้ก็มา ทำหูนะหูสิงโตก็ใช้กาวเนี่ย ใช้กาวในรูป รูปเสร็จก็ทิ้งไปสักพักหนึ่ง ให้มันแห้งก่อน แห้งแล้วค่อยมาตัด เราก็ใช้กรรไกร กรรไกรตัดออกหน่อย ตัดเสร็จแล้วก็ใช้มือนี้บีบ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นตะเกียบหัวสิงโต ดูข้างหลัง นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นปาก อันนี้เป็นจมูกนะ ปาก จมูก สิงโตนะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ตะเกียบหัวสิงโต